ยายนั่นนี่ล่ะ คันเขาปิดแล้วมันสิหนาวเนาะพี่น้องเนาะสิบ่เห็นหมู่เห็นพวก เหลือจัก 60โอเคพี่น้องเอา60พอ <laughs> หัวตะฮอด ข้างพี่น้องมาแต่เชียงใหม่ โอ้รถยาวเป็นแถวเลยจอดทั้งหลังเลยนี่สิไปเปิดช่องใหม่ก็สิเพื่อนก็สิหายเบิดนี่เลย เริ่มต้นใหม่ดิ เอาแบบถือกฎถือเกณฑ์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอเคอยู่ เดี๋ยวทักหมู่จักหน่อยก่อนกะ จังค่อยสิเบรกไว้จะข้าวเดี๋ยวไปเปิดช่องใหม่ก็สิเพื่อนก็สิหายเบิดนี่เลย เริ่มต้นใหม่ดิ เอาแบบถือกฎถือเกณฑ์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังว่า วิธีใด เดี๋ยวตอนนี้ก็ ไก่พี่น้องเมื่อย แล่นรถก็เมื่อยแล้วแม่นบ่ แล้วก็ วิธีที่นะ เดี๋ยวเป็นลม ตอนเนี้ย70ถ้าลงอีก10โลนี่ สิพอดียาวอยู่นี่จนว่าค่ำพุ่นล่ะ ตอนนี้จักโมงแล้วบ่ฮู้คือกันนาฬิกาบ่เห็น อู้ดกับข้าวอยู่ทางนอกสิได้ลดน้ำหนักพร้อมพอดี ปีนับจากมื้อนี้ไปเด้อยายนั้นมีเป้าหมาย สิได้ลดน้ำหนักพร้อมพอดี ปีนับจากมื้อนี้ไปเด้อยายนั้นมีเป้าหมาย ยายนั่นนี่ล่ะ คันเขาปิดแล้วมันสิหนาวเนาะพี่น้องเนาะสิบ่เห็นหมู่เห็นพวก เปิดโทรศัพท์คุยนำหมู่ซะก่อนมื้อนี้ว่างยาวเลยพี่น้อง สิได้ทักทายกันว่า สิลดน้ำหนักให้เหลือมันบ่มีหม้องจอดรถบ่ได้ซื้อมา ก็ดีคือกันล่ะขี้คร้านย่างออกไปก็ สิได้ บ่กินดีนะพอดีพอดีแต่ว่ามันเบิ่งแล้วมันก็อ้วนคือเก่าล่ะแต่ว่า น้ำหนักมันสิลงนะเฮ็ดวิธีใดติ ไอ้นั่นนั่งอยู่ในรถล่ะเปิดพัดลม เอาพัดลมโซลาร์เซลล์ นี่ล่ะวิธีนี่ล่ะวิธีขี้คร้านย่างออกไปหาแนวกินมันเหลือจัก 60โอเคพี่น้องเอา60พอ มันยาวอยู่นี่จนว่าค่ำพุ่นล่ะ ตอนนี้จักโมงแล้วบ่ฮู้คือกันนาฬิกาบ่เห็น อู้นกับข้าวอยู่ทางนอกเอาส่ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวไปตอบเพื่อนๆก่อนจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มันยาวอยู่นี่จนว่าค่ำพุ่นล่ะ ตอนนี้จักโมงแล้วบ่ฮู้คือกันนาฬิกาบ่เห็น อู้นกับข้าวอยู่ทางนอก เปิดโทรศัพท์คุยนำหมู่ซะก่อนมื้อนี้ว่างยาวเลยพี่น้อง สิได้ทักทายกันสิได้ลดน้ำหนักพร้อมพอดี ปีนับจากมื้อนี้ไปเด้อยายนั้นมีเป้าหมายว่า สิลดน้ำหนักให้เหลือว่า สิลดน้ำหนักให้เหลือ เปิดโทรศัพท์คุยนำหมู่ซะก่อนมื้อนี้ว่างยาวเลยพี่น้อง สิได้ทักทายกัน เอาติดไว้ถึงหัวรถ ก็ มันก็เก็บไฟบ่ได้หลายดอกก็ซื้อหม้อแบตมันสำรองไว้พี่น้อง กะว่า สิลดน้ำหนักให้เหลือที่แล้วนี่คราวเดียวนี่ แดดฮ้อนฮ้อนดอกพี่น้อง โอ้ยมีหม่องอยู่หม่องเซา มีแตรถนี่เอาส่ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวไปตอบเพื่อนๆก่อนจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ นั่นนั่งอยู่ในรถล่ะเปิดพัดลม เอาพัดลมโซลาร์เซลล์ว่า สิลดน้ำหนักให้เหลือ หัวตะฮอด คลังพี่น้องมาแต่เชียงใหม่ โอ้รถยาวเป็นแถวเลยจอดทั้งหลังเลยนี่สินตี 3บ่ออกมา โอ้นอนอยู่ ตากพี่น้อง หัวตะมาฮอดลงเอาส่ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวไปตอบเพื่อนๆก่อนจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ แค่นั้นนี่ล่ะ คันเขาปิดแล้วมันสิหนาวเนาะพี่น้องเนาะสิบ่เห็นหมู่เห็นพวก เดี๋ยวเป็นลม ตอนเนี้ย70ถ้าลงอีก10โลนี่ สิพอดีงานบางนานี่ มาฮอดก็เปิด ตอบ รัวๆเดี๋ยวเขาสิปิดช่องยายนั้นสิบ่ได้มาแสดงตัวตนให้พี่น้อง มาทักทายเพื่อนๆทักทายพี่น้อง เปิดโทรศัพท์คุยนำหมู่ซะก่อนมื้อนี้ว่างยาวเลยพี่น้อง สิได้ทักทายกันแค่นั้นนี่ล่ะ คันเขาปิดแล้วมันสิหนาวเนาะพี่น้องเนาะสิบ่เห็นหมู่เห็นพวก เหลือจัก 60โอเคพี่น้องเอา60พอ <laughs> ได้ลงไงบ่นี่3 ทุ่ม โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยมื้อก็สิมาสวยมื้อเช้านี่ หิวนอนเลยนอน ตื่นว่า สิลดน้ำหนักให้เหลือนั่นนั่งอยู่ในรถล่ะเปิดพัดลม เปิดพัดลมเอาพัดลมโซลาร์เซลล์เหลือจัก60โอเคพี่น้องเอา60พอ <laughs> ตี 3บ่ออกมา อู้นอนอยู่ตากพี่น้องว่าแต่มาฮอดลงสิลดน้ำหนักพร้อมพอดี ปีนับจากมื้อนี้ไปเด้อยายนั้นมีเป้าหมาย ต่อเพื่อนๆก็สิได้อยู่80คนเหมือนได้พี่น้อง ตอนนี้มานั่งเว้าก็2 นาที2 นาทียายนั่นนี่ล่ะ คันเขาปิดแล้วมันสิหนาวเนาะพี่น้องเนาะสิบ่เห็นหมู่เห็นพวก ยายนั่นนี่ล่ะ คันเขาปิดแล้วมันสิหนาวเนาะพี่น้องเนาะสิบ่เห็นหมู่เห็นพวก สวัสดีอีกแล้วพี่น้อง หัวฟูเลยพี่น้องนี่ แล้วมือเลี้ยงไปย้อมผมแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเป็นลม ตอนเนี้ย70ถ้าลงอีก10 โลนี่ สิพอดีตี 3บ่ออกมา อู้นอนอยู่ตากพี่น้อง ว่าแต่มาฮอดลง เดี๋ยวเป็นลม ตอนเนี้ย70ถ้าลงอีก10 โลนี่ สิพอดีโอเคอยู่ เดี๋ยวทักหมู่จักหน่อยก่อนกะ จังค่อยสิเบรกไว้จะข้าวเด้อมาฮอดเวลาว่าง มาทักทายเพื่อนๆซะก่อนย่างไปนั่นก็30 นาที ย่างกลับมาอีก30 นาที ก็เป็นชั่วโมงหนึ่งแม่นบ่ มันแฮ่งเฮ็ดยาก ไอ้ คันโต เอาติดไว้ถึงหัวรถ กะ มันก็เก็บไฟบ่ได้หลายดอกก็ซื้อหม้อแบตมันสำรองไว้พี่น้อง ก็แค่นั้นนี่ล่ะ คันเขาปิดแล้วมันสิหนาวเนาะพี่น้องเนาะสิบ่เห็นหมู่เห็นพวก สิลดน้ำหนักพร้อมพอดี ปีนับจากมื้อนี้ไปเด้อ ยายนั้นมีเป้าหมาย ตอบเพื่อนๆ ก็สิได้อยู่ 80 คนพุ้นเด้พี่น้อง ตอนนี้มานั่งเว้าก็ 2 นาที 2 นาที โอเคอยู่ เดี๋ยวทักหมู่จักหน่อยก่อนกะ จั่งค่อยสิเบรกไว้จักคราวเด้อ ที่แล้วนี่ คราวเดียวนี่ แดดฮ้อนฮ้อนดอกพี่น้อง โอ้ย มีหม่องอยู่หม่องเซา มีแต่รถนี่ ที่แล้วนี่ คราวเดียวนี่ แดดฮ้อนฮ้อนดอกพี่น้อง โอ้ย มีหม่องอยู่หม่องเซา มีแต่รถนี่ ยังมาฮอดเวลาว่าง มาทักทายเพื่อนๆ ซะก่อน ย่างไปนั่นก็ 30 นาที ย่างกลับมาอีก 30 นาที ก็เป็นชั่วโมงหนึ่งแม่นบ่ ได้ลงง่ายบ่นี่ 3 ทุ่ม โอ้ย เมื่อย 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 มื้อก็สิมาสวยมื้อเช้านี่ หิวนอนเลยนอน